ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนซอยผมครับ ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงาน มาดูเวอร์ชั่นของการสไลด์หรือการซอยนะครับ จากการซอยหรือการสไลด์หรือการไล่ลักษณะกรอบของทรงหรือทรงนะครับ วันนี้เราเน้นลักษณะของความทุย หรือลักษณะการสไลด์นะครับ ให้ตรงและรูปแบบออกมาได้สวยงามครับ เทคนิคของการตัดหรือเทคนิคของการซอยในแนวลักษณะของ เค ที โอ Academy เป็นสถาบันที่เรามา apply ที่เรามาดัดแปลง และเอาเทคนิคของการทำงานในลักษณะของ passion นะครับ ในรูปแบบต่างๆ ให้เพื่อนให้น้องแล้วก็หลาย ๆ คนได้มีโอกาสศึกษากันครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูโซนของซีกด้านหลัง ซีกด้านหลังในที่นี้ความหมายของผมก็คือการสร้างของความทุย การที่ศีรษะเขาจะทุยได้โดยการต้องโน้ม หรือยกหรือสร้างลักษณะขององศาหรือตั้งฉากในลักษณะของ crown area หรือพื้นที่ที่เขามีเขาเรียกว่ารูปมงกุฎหรือรูปหัวใจนะครับ อันนี้เป็นการทำงานเป็นการที่เราเอาเทคนิค เป็นการที่เราเอารูปแบบหลาย ๆ อย่างนะครับ มาประยุกต์และมา mix นะครับมารวมๆกันเพื่อให้ลักษณะของการทำงานในในแนวของเรานะครับ เค ที โอ Academy นะครับมีความสวยงามครับ เช่นเดียวกันนะครับ จากเช็คจากวางลายจากวางจุด หรือจากไล่ลักษณะของความทุยนะครับองค์ประกอบที่สำคัญก็คือการตัดหรือการไล่ยังไงให้ศีรษะเขาทุยนะครับ ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับ การตัดหรือการยกในลักษณะอย่างนี้นะครับ คือการที่เราจะเน้นลักษณะโซนของส่วนบนหรือกึ่งกลาง หรือของ crown area เขาให้มีความทุยจากที่เราจะทุยได้ก็คือเราต้องตั้งองศา สร้างลายสร้างแนวนะครับ สร้างกรอบลักษณะของความทุย เพื่อให้ทรงนะครับอยู่ในลักษณะกึ่งกลางของใบหูสองข้าง หรือนะครับหรือตั้งองศาตั้งฉากออกมาในลักษณะรูปมงกุฎรูป heart รูปหัวใจนะครับ เพื่อให้ทรงออกมาได้มีความสวยงามครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูซีกของด้านลักษณะของด้าน ซ้ายนะครับนะเช่นเดียวกันนะครับ ผมเริ่ม point ในการลักษณะของการ layer หรือการดึงการโน้มการไล่กรอบของทรง หรือการใช้นะครับสไลด์หรือการตัดลักษณะของขอบของทรง เพื่อให้ทรงออกมาได้เขาเรียกว่า smooth หรือเรียบนะครับนะอันนี้เป็นการทำงานนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ อันนี้เป็นการเรียนรู้ในลักษณะของการตัดผมในแนว เค ที โอ Academy นะครับ โดยการใช้หลักนะครับ Automatic Cut นะครับคำว่า auto ก็คือเหมือนเราขับรถเข้าเกียร์ออโต้พอเราใส่เกียร์ออโต้ปั๊บมันจะวิ่งปุ๊บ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 ได้ทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับ อย่างเหมือนเช่นที่ผมซอยนะครับนะพอผมเข้าเกียร์ปั๊บเนี่ยผมจะซอยปั๊บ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 ออกมาได้เลยนะครับ เพื่อนๆน้องๆก็ลองศึกษาดูนะครับ ก็ลองเรียนรู้นะครับ ว่าการที่เราจะตัดหรือการที่เราจะซอย ถ้าเราเข้าเกียร์แล้วมันจะดังปุ๊บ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 ไหมครับก็ลองศึกษาดูนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันก็เรียกมหามงคลดีกว่านะครับ เป็นวันพ่อแห่งชาติ สถาบันเราก็ได้รับเกียรตินะครับ จากหลาย ๆ ท่านนะครับนะตลอดจนนะครับไปเป็นสถาบันที่นะครับ หรือสมาคมนะครับอาจจะเป็นผมหญิงผมชายนะครับ รับเกียรติเชิญนะครับ เชิญสถาบัน เค ที โอ Academy นะครับไปร่วมกิจกรรมในการตัดผมการกุศลของวันพ่อครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นวันที่ พูดง่ายๆว่าเราปลื้มปิติดีมากนะครับเป็นวันพระมหากรุณาที่ท่านนะครับได้ได้ได้ดำเนินหรือดำกิจการตรงนี้ออกมาครับชาวพุทธชาวไทยหรือหลายชาตินะครับกล้าพูดได้นะครับเป็นวันที่เขาเรียกว่าจารึกและวันนี้ได้นะครับวันที่ห้าธันวาครับครับเสร็จแล้วนะครับเรามาไล่ลักษณะของโซนของซีกด้านบนหรือเก็บลักษณะของปลายผมโดยการใช้เขาเรียก stop cut คำว่า stop cut คือการยกปลายกรรไกรในตวัดปั๊บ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 อันนี้ตัดให้ขาดเลยแชบแชบแชบตัดให้ขาดเลยแชบแชบแชบอ่ามาคุยกันนะครับนะอย่างที่บอกว่านะครับนะคนนะครับคนอย่างที่บอกว่าคนที่เขาตั้งใจที่จะทำงานบางทีบางครั้งเขาก็ดูแล้วก็งงเหมือนกันนะครับว่าเอออาจารย์นี่ตัดผมแบบนี้แล้วทรงมันจะออกมาสวยมากนะครับมีน้องๆหลายคนนะครับที่หลายสถาบันนะครับเขาก็มามายืนมาดูอยู่ <laughs> บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเป็นเป็นอะไรที่มันเหมือนกับความแปลกไหมเนี่ยไหมเอากล้องมาถ่ายเลยนะทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับมาถ่ายดูเลยนะครับโอ้โห โอ้เมียกูวันนี้จะสวยไหมวะเนี่ย <laughs> อ่ะคุยกันนะครับมาเล่าสู่กันนะครับมาสนุกกันนะครับจริงๆเนี่ยต้องยอมรับความจริงเนี่ยผมเนี่ยทำงานมาห้าสิบปีแล้วนะผ่านการศึกษาผ่านการเรียนรู้มานะครับในและต่างประเทศอย่างอังกฤษอเมริกานะครับฝรั่งเศสอิตาลีเนี่ยเรามีโอกาสผ่านแล้วศึกษาเรียนรู้มา เขาเรียกว่าตลอดนะครับนะจากการแข่งก็มีโอกาสได้ถึงเป็นเทรนเนอร์เชฟผมโลกแล้วก็เป็นแชมป์เอเชียนะครับแล้วก็เป็นแชมป์แต่งหน้าถ้วยพระเทพนะครับนะอันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับอ่าเราได้แชมป์แต่งหน้าแชมป์เกล้าผมนะครับแล้วก็ช่วยแชมป์ผมหญิงผมชายนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเราได้แชมป์แล้วก็เป็นตัวแทนของคนไทยเนี่ยไปแข่งเวโรนาที่อิตาลีแล้วก็ไปแข่งที่รอสเตอร์ดัมที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับอันนี้อันนี้นี่อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจนะว่าครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับเป็นช่างผมตัวน้อยๆนะครับแต่ตอนนี้ตัวใหญ่แล้วตั้งผมตัวน้อยๆก็ได้มีโอกาสนะครับที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปยืนบนเวทีโลกนะครับไปการแข่งไปการทำงาน บ่อยครั้งนะครับก็ประสบความสำเร็จบ่อยครั้งก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเป็นจังหวะนะครับต้องยอมรับความจริงนะครับกีฬาก็คือกีฬานะครับแพ้ชนะก็ต้องเราก็ต้องยอมรับชนะตรงนั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับก็กลับมาแล้วก็มาประสานประสานแล้วก็มาสอนนะครับเด็กนักเรียนนะครับอันนี้ก็คือเราให้ความรู้เสร็จแล้วนะครับมาเช็คลักษณะของความทุยลักษณะของศีรษะอย่าลืมนะครับ crown area back heart โครงสร้างศีระของของความทุยเขาเนี่ยถ้าเราดึงขึ้นมาให้เนื้อผมเขาอยู่กึ่งกลางเนี่ยความทุยมันจะออกมาได้สวย <laughs> อาจารย์โชว์กรรไกรให้ดูหน่อย <laughs> อันนี้น้องๆก็บอกนะครับนะเราก็เลยโชว์ก็ดูเนี่ยนะครับนะก็เป็นการทำงานนะครับเป็นการที่เราเอาเวอร์ชั่นต่างๆนะครับให้กับหลายๆคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันพ่อกับเราเนี่ยมีความสนุกสนานแล้วก็เฮฮากันนะครับจากการที่เราเดินทางเหนื่อยหรือเดินทางไกลเนี่ยพอเรามีการเขาเรียกว่าออก acting หรือท่าทางเราเนี่ยเราก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรนะจะมีความสนุกสนานนะครับถ้าเราการทำบุญของเราถ้าเกิดไปแล้วเรายังเครียดยังคิดไปในคนที่นั่งข้างๆก็ก็จะงงนะโอ้ อาจารย์เนี่ยโอ้โหเหนื่อยมาแล้วจะมาทำไมใช่ไหมเรามาก็ต้องสนุกสนานนี่ฮะร้องรำทำเพลงปาร์ตี้กันอะไรสนุกสนานแม้กระทั่งการซอยหรือการทำงานเนี่ยเราก็ต้องร่าเริงทำตัวอย่างหรือเป็นตัวอย่างให้กับนะเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนที่เขาดูแล้วก็ชมกันเนี่ยนะครับอันนี้อันนี้มีเสียงตบมือให้นะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับหลายๆคนที่ที่เข้ามาแล้วขอขอบคุณมากๆนะครับหลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี แล้วขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามามีโอกาสรับชมแล้วก็ขอบคุณมากครับเสียงตบมือนะครับ มีพวงมาลัยก็มีนะครับแต่ขอเป็นแบงค์ร้อย <laughs> โอเคนะครับก็คุยกันสนุกสนานนะครับเย้าหยอกกระเซ้ากันนะครับว่าการทำงานในลักษณะของเวอร์ชั่นของ เค ที โอ Academy เนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเพียงเราเข้าใจหลักการทำงานนะครับเราจะยืนซ้ายยืนขวายืนหน้ายืนหลังยืนส่วนไหนก็ได้ครับเราก็สามารถจะทำหรือตัดซอยตรงนี้ได้นะครับผมนะครับผมออสสมจิตอิทธิภักดีนะครับหรือเจ้าของ เค ที โอ Academy ก็กล่าวขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเช็คกรอบกรอบในที่นี้ความหมายของผมก็คือกรอบลักษณะของทรงหรือการที่เราดีไซน์หรือการที่เราออกแบบมาแล้วเนี่ยมันจะมีกรอบกรอบของเขาก็คือความสั้นยาวของโซนของซีกหน้าความสั้นยาวของซีกของจรและความไล่ลักษณะโซนของซีกด้านบนนะครับอันนี้เป็นเป็นความ smooth หรือไล่กันออกมา <laughs> ว้าวเห็นไหมครับนะอันนี้อันนี้อันนี้ผมผมผมบอกเขาแล้วนะครับว่าถ้าได้ทั้งสองร้อยเนี่ย จะตั้งใจตัดมากกว่านี้ <laughs> เพราะแม่อาจารย์ตัดผมเหมือนก็ไม่ได้ตั้งใจบอกสวยออกมาสวยนะครับนะก็เลยคุยกันเล่นๆนะครับคุยกับสาวเย้าเย็นเล่นกันนะครับสาวเย้าหยอกกันว่าเออ วันนี้เรามาทำผมฟรีไม่เสียตังค์นะครับนะเราก็มาตัดกับเขาฟรีอย่างที่บอกนะครับในสถานที่ก็คือโรบินสันนะครับนะอันนี้ที่ชลบุรีนะครับนะก็ก็ก็เป็นการที่เรามาเขาเรียกว่า relax ดีกว่านะเออมามาทำงานแล้วก็มาเอาความรู้ครับอันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับนะเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนที่รับชมแล้วนะครับหรือ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหรือหลายๆคนที่ผ่านเข้ามาอาจจะเป็นน้องใหม่เพื่อนใหม่ก็แล้วแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเรายังมีตอนที่สองนะครับนะและอย่าลืมนะครับผมมีทาง Facebook Live Everyday นะครับและอย่าลืมนะครับผมมีทาง TikTok นะครับและอย่าลืมนะครับผมมีทางช่องอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอนนะครับท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาเวอร์ชันต่างๆนะครับดูได้ทาง YouTube นะครับอย่าลืมนะครับทางช่อง YouTube เนี่ยเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าดูแล้วตลอดเลยนะครับนะครับอย่าลืมนะครับผมออสสมจิตอิสภักดีหรือเจ้าของ เค ที โอ Academy นะครับเราเอาจะพบกันเจอกันนะครับในตอนที่สองนะครับวันนี้เรามาดูเทคนิคของการ dry มาดูเทคนิคของการเป่าแล้วมาดูลักษณะของการเซตทรงกันนะครับ เค ที โอ เค ที โอ by Academy ครับโอ้มีให้รางวัลด้วยนะครับ <laughs> ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์ออสสอนตัดผม ตอนนี้เป็นตอนที่สองนะครับ จากการที่เราสไลด์หรือสไลด์ผมสั้นนะครับ ให้เพื่อนให้น้องให้กับชาวเสริมสวยนะครับ ได้มีโอกาสศึกษาได้เรียนรู้นะครับนะครับ หลังจากที่เรามีการเขาเรียกว่าคัดหรือตัด เราก็มีการ dry พอได้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเก็บทรงทรงในที่นี้ความหมายของผมก็คือดูนะครับตีนผมท้ายทอยรากผมทุกสัดส่วนนะครับว่าเขามีความ smooth กลมกลืนไหมนะครับ จากผมที่เข้ามาเนี่ยเป็นลักษณะกึ่งของ long hair หรือเป็นผมยาวเลยบ่ามานะครับนะเขามีการถามว่าอาจารย์ <laughs> อยากจะตัดสั้นอาจารย์ตัดได้ไหม ผมก็มัดมาเลยนะครับ ยาวกลางหลังนะครับนะผมบอกได้ครับกล้าตัดไหมเขาบอกว่ากล้าแน่นอนเขาเชื่อใจโอเค จัดให้นะครับ ครับวันนี้ผมออสสมจิตดิษภักดี หรือเจ้าของ เค ที โอ Academy นะครับเอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานเอาแนวแนวของ fashion หรือของสวยงามนะครับ มาบอกกล่าวมาเล่าให้เพื่อน แล้วก็เอาการทำงานในรูปแบบของ เค ที โอ Academy โดยการใช้หลักของแนว Automatic Cut นะครับมานะครับมาดูมาคุยมาเล่าฟังในลักษณะของการทำงานดีกว่าครับครับอันดับแรกอย่างที่บอกว่าเรามีการสร้างกรอบกรอบในที่นี้ลักษณะของทรงก็คือด้านหน้านะครับก็อยู่ในลักษณะของลูกตานะครับ ด้านที่สองก็คือหูก็อยู่ลักษณะของจรส่วนด้านที่สามนะครับคือด้านท้ายทอยหรือตีนผมเนี่ยอยู่ลักษณะของตัวคอเคลียร์คอเคลียร์ในที่นี้ความหมายของผมก็คือตัวลากผมลากก็เลยคือลากลักษณะของการเกาะประคอเคลียร์ไปนะครับนะเสร็จแล้วนะครับนะเรามีการสร้างกรอบกรอบในที่นี้ก็คือโซนซีกหน้าที่เรากำหนดแล้วว่าอยู่ระดับตาโซนที่ที่สองก็คืออยู่ระดับของใบหูโซนที่สามก็คือลักษณะของตีนผม หรือรากผมให้มันห่างจากโคนมาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บจรก่อนจรในที่นี้ความหมายของผม เรามีจุดกำหนดแล้ว ยกองศายกฉากยกลายยกแนวยกลักษณะกรอบของทรง ให้อยู่ในลักษณะของมุมและฉากองศาที่มีความสวยงามนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราแบ่ง step ทำทีละ section วางทีละลาย แล้ววางทีละแนวในลักษณะกรอบของทรง โดยการยกองศา โดยการตั้งฉาก โดยการตั้งลาย โดยการตั้งแนว โดยการลักษณะของกึ่งสะบัด cut หรือไล่ลักษณะของปลายผมให้มันมีความพลิ้ว โดยการลักษณะของการสไลด์หรือซอยออกมาให้มีความ ทุยออกมาได้สวยงาม โอ้โหแป๊บเดียวนะครับ ตรงแล้วรูปแบบออกมาได้ตัดงามตามสีและตามโครงสร้างตามลายนะครับนะอันนี้เป็นการดิวหรือการเจาะหรือการเหลานะครับนะอีกมือหนึ่งนะครับนะถือกรรไกรอีกมือถือกล้องนะครับ บางครั้งภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ ต้องยอมรับว่า one man นะครับ one man นี่ทุกอย่างนะครับ ทั้งโชว์ทั้งตัดทั้งถือกล้องเลยนะครับ หากินทุกรูปแบบนะครับ ว่าตัวคนเดียวนะครับ ตอนนี้คือตัวคนเดียวนะครับนะคือต้องทำอะไรก็ต้องช่วยเหลือตัวเดียวนะครับ บางทีบางครั้งนำมองดูนะครับ อาจจะขัดตาหรือภาพอาจจะไม่ได้ชัดอะไร มันต้องยอมรับบางทีตัดไปเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ใช้กรรไกรแล้วกล้องก็ถือแล้วก็นะฮะตัดไปนะครับนะฮะทั้งมุมกล้องทั้งทั้งกรรไกรทุกรูปแบบบางทีใดผมใดไปอีกข้างหนึ่งนะครับ แต่อีกมือหนึ่งก็ยังถือกล้องอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ ภาพแล้วรูปแบบต่างๆ อาจจะไม่คลิกตามที่ที่ที่เห็นนะครับนะอันนี้ต้องต้องคุยกันตรงๆครับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการไดหรือการเป่าเซฟจากการที่เรามีดิวเจาะอย่างที่บอกว่าผมเขาเนี่ยมัดมาตลอดก็บอกว่า เขาบอกเขาเนี่ยวัดมาตลอดเลยนะจะตัดเนี่ยเขายังไม่กล้าเลยว่าจะตัดยังไงถึงออกมาสวย ผมบอกถ้าเชื่อใจผมนะแค่หลับตาแป๊บเดียวก็สวยก็จริงๆนะครับนะเราใช้ในการที่ตัดเนี่ยวันนี้ผมใช้เอาแนวของ automatic cut โดยการทวโดยการ twist หรือการบิดหรือการไล่ลักษณะกรอบของทรง หรือการดิวการเจาะหรือไล่ลักษณะกรอบของทรงออกมาให้มันมีความผิวหรือมีความสลวยนะครับหรือมีความสวยงามตามลักษณะของรูปแบบ อันนี้ background นะครับ background ก็คือเป็นห้างโรบินสัน <laughs> ชลบุรีนะครับนะอาจจะไม่ใช่เอ๊ะมันไม่ใช่ที่ร้านนะใช่ครับวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ ผมได้ได้รับเกียรตินะครับจากสถาบันต่างๆ หรือนะครับสมาคมต่างๆ ได้รับเชิญนะครับให้ไปให้เรียกว่าให้ทำบุญทำกุศล หรือไปสร้างความดีให้กับพ่อนะครับ เป็นวันที่ห้าธันวาอันนี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับเชิญมานะครับครับก็ขอให้ผลบุญตรงนี้นะครับ ให้จงไปลงบันดาลให้กับท่าน และครอบครัวหลาย ๆ คนที่รับเข้ามารับชมนะครับ จงมีแต่ความเจริญนะครับนะครับแคล้วคลาดพ้นภัยนะครับ พบสิ่งที่ดีปีใหม่ที่จะมาถึงแล้วนะพุทธศักราชนี้นะครับขอให้ท่านและครอบครัวนะครับ จงมีความสุขความเจริญ คิดจะทำอะไรก็สมความปรารถนานะครับเฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะครับ ครับเสร็จแล้วเรามาเข้าเรื่องคำว่าเข้าเรื่องในที่นี้ก็อยู่ที่บอกว่าว้าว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 อย่างที่บอกว่ามือนึงเนี่ยมือนึงเนี่ยถือกล้องอีกมือนึงใช้กรรไกรนะนี่กรรไกรซอยนะครับนะไม่ใช่กรรไกรฟันนะครับกรรไกรซอยสับปั๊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 บสับได้ขาดได้ชอบชอบชอบสับได้ขาดได้ชอบชอบชอบ <laughs> ทำเป็นร้านข้าวมันไก่ได้ <laughs> ก็เป็นการหยอกเย้านะครับนะจากที่เราทำงานกึ่งค่อนข้างที่จะเจอหลาย ๆ อย่างนะครับ จากชีวิตมาหรืออะไรมาเนี่ยเราก็ต้องใช้ชีวิตของความร่าเริงเนี่ยมาปลุกระดมใจเรา <laughs> ไอ้ใจเรามีความสุขนะครับ ถ้าเราทุกข์นะครับ มันก็จะเป็นความทุกข์นะครับ แต่เราคิดว่ามันสุขมันก็จะสุขนะครับนะผมต้องยอมรับความเป็นจริงในมนุษย์คนเราเนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะครับ พยายามอยู่ในศีลนิดนึงคำว่าศีลในที่นี้นะครับ มีอะไรนะครับ หายใจเข้าก่อนเลยลึกๆเลยนะครับ พุทธนะครับนะอะไรลึกเข้าไปถึงปอดลึกเลยในแล้วแล้วออกมาก็โทนะครับพุทโธพุทโธทำสักเก้าหนนะครับ ทุกอย่างหายไปหมด <laughs> แล้วก็จะออกมาในชีวิตที่ดีนะครับ อันนี้ใช้ปลายกรรไกรนะครับ เห็นเห็นเห็นทำกันอย่างนี้นะผมใช้ปลายกรรไกรนะครับนะเป็นการดิวหรือเป็นการไล่ลักษณะของเส้นผม โดยที่ไอ้กี้ที่บอกว่าผมมือหนึ่งถือกล้อง <laughs> อีกมือหนึ่งถือกรรไกร <laughs> คนเขาก็ดูนะครับว่าเฮ้ยทำได้ยังไงเนี่ยเอาปลายกรรไกรเนี่ย stroke cut หรือสะบัดตัดตัดตัดแจ๊บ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 เนี่ยบางคนเขาก็ดูได้ยังไง ปกติซอยซอยมือสองข้างอันนี้มันก็ยังลำบากอยู่แล้วนะจับข้างไอ้นี่ซอยมือข้างเดียวนะครับ แล้วก็อีกมือถือกล้องนะครับเนี่ยเป็นการทำงานที่ลำบากนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพอพ้นปีใหม่แล้วก็จะสมัครหาแฟนใหม่นะครับนะจะได้มาช่วยถือกล้อง <laughs> คนไหนที่คิดว่ายังโสดอยู่นะครับ ก็เปิดรับสมัครนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเอออาจารย์นี่รับจริงหรือเปล่ารับจริงครับแต่ผมเลี้ยงแบบฝรั่ง <laughs> อ่ะมาคุยเข้าเรื่องกันเลยนะครับหลังจากที่เรามีการดิวการเจาะหรือการไดเสร็จแล้วเราก็จะเห็นทรงออกมาได้มีความกลมกลืนและก็มีความสวยงามครับวันนี้ผมเอาเทคนิควันนี้เอาการทำงานวันนี้เอาแนวลักษณะของการซอยว่าโคตรเหมือนใจดูแต่ละในลักษณะสไตล์ของ เค ที โอ Academy ให้เพื่อนให้น้องให้กับสายวิชาชีพเสริมสวยนะครับได้มีโอกาสศึกษาและมีการเรียนรู้กันนะครับไปร่วมๆกับเรานะครับ เค ที โอ Academy และอย่าลืมนะครับเรายังมีทางช่อง YouTube นะครับ เพียงท่านคลิกไปนะครับอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอนหรืออาจารย์ออสสอนตัดผมทาง YouTube นะครับแค่นี้ท่านก็สามารถจะ replay นะครับกลับไปกลับมาเอาเทคนิคเอาเวอร์ชั่นต่างๆนะครับที่นะครับที่เราทำงานนะครับอาจจะเป็นซอยอาจจะเป็นก้าวอาจจะเป็นแต่งหน้านะครับอาจจะทำผมหรืออาจจะทำงานลักษณะของ hairpiece นะครับแล้วขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับวันที่ สิบห้า สิบหก นะครับที่ไบเทคนะครับเมืองที่ไบเทคนะครับบางนานะครับจะมีงานแข่งผม international หรือนานาชาติในลักษณะของเกาหลีนะครับเป็นการร่วมงานสำหรับ Hair and Beauty นะครับกับนะครับกับสมาคมหรือสมาพันธ์ของการแต่งหน้าทำผมของเกาหลีนะครับหลายๆคนมีเวลาก็ไปนะครับงานแข่งคือวันที่สิบหกนะครับแต่เรามีเปิดบูธตั้งแต่วันที่สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับใครอยากดูเทคนิคของการเกล้าผมโดย hairpiece สวยๆนะครับไปหาผมเลยผมจะมีเกล้าโชว์ให้ดูสี่ทรงที่บูธนะครับนะถ้าเกิดถ้าไปช้ากว่าเวลานี้อาจจะไม่ได้ดูนะครับแล้วคนที่ดูเนี่ยก็สามารถจะสอบถามแล้วเรียนได้ฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับศูนย์ แปด หกครับ เจ็ด เก้า หกครับ สี่ แปด ห้า แปดครับผมออสสมจิตดิตภักดี เค ที โอ เค ที โอ by Academy แล้วอย่าลืมนะครับเรามีทาง TikTok นะครับสวัสดีครับพบกันเจอกันช่อง TikTok นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ